ไม่
อุ้ยมันได้นิดเดียวเองอ่ะไม่ได้เพิ่มอะไรมาก
แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะ
มามันเป็นยาปลาไม่ใช่ยา
อุ้ยคุณนี่
กินอ่ะ
เราไปกันได้แล้วคุณเดียเรามีของแล้ว
เอามีแล้วเหรอกูสามาแล้วอ่ะ
เนี่ย เอาอะไร
งั้นก็ไปเอาหัว Wither ดิ
What the fuck
Wither ไงพี่ชาย
เอาไปแล้วไม่เป็นไร
พี่
ผมจะไปแพร่เชื้ออะไรสักอย่างเดี๋ยวจะแก้ก็ไป
นี่สินะเรามันโกงมากเลยอะ โกงจนแบบ
เฮ้ยแล้วประตูเรามันจะมีของนะก็น่าจะมีเหมือนกันแหละ
คุณคิดว่าไม่มีของเหรอ
นี่หวังว่า
นี่สินะ
ฟิวมันไหลมา
เมื่อชีวิตมันยากเกินไปก็ทำให้ชีวิตเองง่ายขึ้นเยอะเลย
ไหนดูดิ ว่าได้แต่ของทองทอง
เฮ้ย
อะไรวะใครยิงหนุ่มน้าหนุ่มน้าหนาวะ
ไปละบ๊ายบาย
โอ้แต่พอดีเกาะมันเต็มอ่ะ
เฮ้ยกระตันไปเยอะเลยวะเนี่ย
อุ้ยแต่ว่ามันไม่เจ็บ
โอ้ซิกแซก
มาดิฉันของพร้อมครับผมพร้อม
ดีที่ผมเก่งอะเนี่ย
พอดีของมันพร้อมพอดี
มันก็กลายเป็นแค่แคลเซียมที่ไม่มีสารอาหารนี่แหละ เอ้ย
ถึงเวลาแล้วสิ
เอา
เนี่ยแต่ว่า
สะท้อนตัวเองด้วยนะ
มันก็มีข้อเสียนะก็คือผมอยากได้มดกระเป๋ามา
ผมพี่ต้องการกระเป๋าเหรอแค่นี้ก็โกงพอแล้วมั้งอะ
ใช่แล้ว คุณก็อย่าเดินมาแถวนี้
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ไม่นาน แล้ว ปกติ อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ แล้วก็แค่เรื่อง
อย่าไปมองเขาดีกว่านะ
ธรรมดา นี่ยุ่งนี่สกอลิตันยุ่งชาวบ้านแก่หนีตามชาวบ้านเลย
ขุดบล็อกก่อนนะฮะ นี่จะว่าผมต้องการบล็อกนี้เลย
นี่ต่อยแม่งเลย
บล็อกนี้หรือเปล่าที่ว่าทำเป็นบล็อก Wither
เฮ้ย หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วนะ
บล็อก Wither นะก็แล้วถ้าบล็อกนี้นะ
บอกหลายรอบแล้วนะ
หนึ่งสอง
บอกเลยหลายรอบแล้วนะอีแก่
อะไรอ่ะ เฮ้ยเขาไปหัวร้อนจากไหน
อะไร
อะไรวะเนี่ยวัดเฮล
อะไรเดี๋ยวดูนะดูนะ
แล้วอย่างนี้ไปทำอะไรมา
เก๋
ผมรู้นะคุณทำอะไรเนี่ยฮะ
เก๋
ผมต้อง อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรคุณ
งิ้ว
มาดูอะไรคุณยา
ใครมันทำอะไรวะเนี่ยไม่มีศิลปะเลย
อะไรวะเนี่ยผม
อะไรเนี่ย
นี่ อีแมงนี่ไม่ตายเหรอวะ
ไปดีกว่านะ ผมต้องการชุดเกราะมากเลย
อุ้ยอีแมง
แต่ชุดเกราะผมก็ดีแล้วนะอินชาร์จแล้วอ่ะแล้วก็ ตีนเนี่ย
คุณนี่คุณมาแรงไปนะคุณมาแรงไปนะ
รองเท้าแตะเนี่ย
น่ารำคาญ ไอ้
เป็นไรนะตอนนั้น
โอ้ย
เสือกัน <laughs> ผมเห็นคนโดนยิงอะ ผมเห็นคนโดนยิง น้องเป็นไรเนี่ย
มันกำลังเกิดไปแล้ว มันเกิด
อะไรอ่ะ
มันมีนะไงผมมันมีนู้ได้ที่แบบเราเหยียบมันจะเกิดในตัวนั้นมา
ไม่ทำไมอ่ะ
ผมมันโอ้ยไม่เหยียบมันเลยกลัว ไปเลยกูไปนรกไปอีกแก
นี่คือเราหาแล้วเป็นไง
อุ้ยใครยิงนักหนาเนี่ย
ไปเดี๋ยวผมยิงเอง
กรุณาจัดการมันดิ
เฮ้ยมันดูดิ ข้าคือซูส
จัดการมันดิ
ไม่ผมคือคอนโยเนีย
การ ไม่ คุณเร็ว
ไป
ตายแล้วอีแก
แล้วมันมาหา
แกมาคุณระวัง
เอาตายใครตายอ่ะ
ไม่ได้ตาย
เฮ้ยเรามีเฮ้ยหอกคุณเห็นดูดิคุณ
ทำไมมันเหนื่อย
ดูตัวผม
ทำไม
ผมมีอาวุธครอบสแตน
อะไรวะ อะไรวะ
ผู้ใช้สแตน
คุณแก๊สอยู่บนนะ
เฮ้ยผมคือผู้ใช้สแตน
อะไรนักหนาวะอะไรนักหนาวะ
มา ไหนตัวนั้นใช่ไหม หรือ ทำไมผมมีผู้ใช้ทำไมผมสามารถใช้สแตนได้สองตัววะเนี่ย เฮ้ยใครตีผมอ่ะ นี่เจ้าบังอาจมายิงข้าเหรอ ดูไปโอล่า ไปผู้ช่วยคุณมีอะไรบ้างตอนนี้คุณมี ไป มังกรยังนะ เป็นอะไรกับการไปอัญเชิญ สิ่งนั้นมา
น่ากลัวว่ะ
คุณจะกลัวอะไรเนี่ย
ก็มันจะเกิดไหมเราน่ากลัว
ไม่น่าเกิดมั้งที่นี่อ่ะนี่นรกเลยนะ
<laughs> ก็กบาปนะดี
มันต้องฆ่าเราตายก่อนมันจะมาที่นี่อ่ะดิ หรือมันก็ทะลุประตูนี่มา
โอ้ยทิ้งทิ้งทิ้งน่ารำคาญของน่ารำยาอะไรวะสีน้ำตาล
อย่าไปเอ่ยพูดอย่าไปเลยอย่าเสียน้ำตาน่ากลัว
ทิ้งทิ้งใครตีวะ
ใครทำอะไรอ่ะ
ใครตีผมวะ
นี่
อ๋อ
โอ้ยเจ็บ แก๊สยิง
แก๊สยิงใคร
แก๊สยิงผมอ่ะมันเจ็บมากเลย
แกมันยิงผมผมกำลังทิ้งของอยู่รอยเลย
แล้วเราอยู่นี่อ่ะ ผม damage มันแสนจะบองเลยอ่ะแล้วผม